ตามนโยบายรัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมตระหนักถึงปัญหายาเสพติดและการค้ามนุษย์ซึ่งเป็นภัยคุกคามและเป็นหนึ่งในปัญหาชาติที่สำคัญต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนจริงจังซึ่งได้เน้นย้ำให้ดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมและมีประสิทธิภาพสูงสุดจึงมอบนโยบายให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุทินทรัพย์พ่วงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทธนาชูวงศ์ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดสำนักงานตำรวจแห่งชาติกองบัญชาการตำรวจนครบาลภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกพลตำรวจตรีนิตินันท์เพชรบรมพลตำรวจตรีไตรรงค์ผิวพันธ์พลตำรวจตรีนิธิธรจินตกานนท์พลตำรวจตรีโชคชัยงามวงศ์พลตำรวจตรีสำเริงสวนทองรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลร่วมแถลงผลการปฏิบัติที่สำคัญดังนี้คดีที่หนึ่งพันตำรวจเอกธีรศักดิ์จันทราพิพัฒน์ผู้กำกับการกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีได้สั่งการให้พันตำรวจโทปิยรัตน์เวสโกศลรองผู้กำกับการกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีเข้าทำการจับกุมนายเนติอายุ ยี่สิบสอง ปีและนายเรวัฒน์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีในความผิดฐานร่วมกันครอบครองยาเสพติดให้โทษชนิดร้ายแรงประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนหรือยาไอซ์ยาบ้ายาอีเพื่อการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาตร่วมกันมีไว้ในครอบครองซึ่งวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทประเภทสองคีตามีนเพื่อการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาตพร้อมของกลางดังนี้ หนึ่ง ยาไอซ์จำนวน สาม กิโลกรัม สอง ยาบ้าจำนวน สามหมื่นสี่พัน เม็ด สาม ยาอีจำนวน สามร้อย เม็ด สี่ คีตามีนจำนวน หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเจ็ด กิโลกรัม ห้า รถจักรยานยนต์ Honda N-Max สีเทา ทะเบียน แปด กไก่ดเด็ก หนึ่งศูนย์สี่เก้า กทม หก รถจักรยานยนต์ Honda N-Max สีฟ้า ทะเบียน สี่ ชช้างดเด็ก ปดหกสามหนึ่ง กทม เจ็ด โทรศัพท์ยี่ห้อ Apple รุ่น ไอโฟน แปด สีขาวจำนวนหนึ่งเครื่องของนายเนติ แปด โทรศัพท์ยี่ห้อ Apple รุ่น iPhone เอ็กซ์ อาร์ จำนวนหนึ่งเครื่องของนายเนติ เก้า โทรศัพท์ยี่ห้อ Apple รุ่น iPhone X จำนวนหนึ่งเครื่องของนายเรวัต สิบ สมุดบัญชีธนาคารกสิกรไทยจำนวนหนึ่งเล่ม สิบเอ็ด สมุดบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์จำนวนหนึ่งเล่ม นายเนติและนายเรวัตจะนัดกับลูกค้าผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ เพื่อนำยาเสพติดดังกล่าวไปส่งให้ โดยมีการแฝงตัวเป็นพนักงาน ไลน์แมน โดยมีกล่องเก็บพัสดุ ไลน์แมน อยู่ด้านหลังยานพาหนะที่ใช้ส่งยาเสพติด ทำการนัดส่งยาเสพติดให้ลูกค้าในจุดนัดรับที่ลับตาผู้คน สารภาพว่าได้เริ่มรับและส่งยาเสพติดมาตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน โดยจะได้รับค่าจ้างรวมเฉลี่ยต่อเดือนประมาณ ห้าหมื่น บาท และทุกครั้งที่ได้รับยาเสพติดก็จะนำไปเก็บไว้ที่บ้านเลขที่ สามสิบเก้าทับสี่สี่หนึ่ง หมู่ สิบเอ็ด ซอยเพชรเกษม สี่ ถนนเลียบคลองทวีวัฒนา แขวงหนองค้างพลู เขตหนองแขม กรุงเทพมหานคร ก่อนการจับกุมเจ้าหน้าที่กองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีได้เข้าจับกุมนายเนติที่บ้านเลขที่ สามสิบเก้าทับสี่สี่หนึ่ง หมู่ สิบเอ็ด ซอยเพชรเกษม สี่ ถนนเลียบคลองทวีวัฒนาแขวงหนองค้างพลู เขตหนองแขมกรุงเทพ บ้านเลขที่พบยาเสพติดพบยาคีตามีนจำนวนประมาณ สิบห้า กรัม ที่กระเป๋ากางเกงด้านซ้าย ตัวที่สวมใส่ขณะถูกจับกุม และรับว่ายังมียาเสพติดซุกซ่อนอยู่อีกที่ภายในบ้านเลขที่ สามสิบเก้าทับสี่สี่หนึ่ง จึงนำเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจค้น พบของกลางตามบันทึกข้างต้น จากนั้นให้การว่านายเรวัตซึ่งร่วมกับตนและเป็นเจ้าของห้องซึ่งเก็บยาเสพติดดังกล่าวกำลังมั่วสุมกันที่บ้านเลขที่ สามสิบเก้าทับสี่หนึ่งห้า หมู่ สิบเอ็ด ซอยเพชรเกษม สี่ ถนนเลียบคลองทวีวัฒนา แขวงหนองค้างพลู เขตหนองแขมกรุงเทพ จึงนำกำลังเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ พบ หนึ่ง นายเรวัตอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สอง นายชาคอนอายุ ยี่สิบห้า ปี สาม นายวีรชัยอายุ ยี่สิบห้า ปี สี่ นายกิติพงศ์อายุ สิบแปด ปี ห้า นายสิทธิชัยอายุ ยี่สิบ ปี หก นายอนุชาอายุ ยี่สิบห้า ปี เจ็ด นายชานนท์อายุ ยี่สิบสาม ปี แปด นายเอกภพอายุ ยี่สิบสี่ ปี เก้า นายสิริวิทย์อายุ ยี่สิบห้า ปี พร้อมพวกกำลังมั่วสุมกันอยู่ พร้อมยาโรฮิปนอยจำนวน สี่ร้อยยี่สิบ เม็ด ฟูไนตราซิแพม เจ้าหน้าที่ตำรวจ กองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี จึงได้แจ้งข้อหาร่วมกันชุมนุมทำกิจกรรมหรือมั่วสุมณที่ใดที่หนึ่ง สถานที่แออัด หรือกระทำการดังกล่าวอันเป็นการฝ่าฝืนพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ร่วมกันมีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทประเภทที่สอง ฟูไนตราซิแพม ไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย ยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง เมทเอมเฟตามีน โดยผิดกฎหมาย จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี ได้นำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสน.หนองค้างพลู เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป Inside Police Time หนุ่มบชนรายงาน